โอ้ยเครื่องอืดช้ามาแก้ปัญหากันค่ะ คุณรู้แล้วยังโค้ชแตงจะพาไปลบประวัติข้อมูลคนดูกันค่ะ ตามโค้ชแตงไปดูกันเลยวิธีการลบ ประวัติการดูเยอะเหมือนกันนะคะ เราไปหน้าโปรไฟล์ของเราเข้าไปตรง3ขีดนะคะ ไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นเข้ามาเลือกค่ะ เข้ามาเลือกศูนย์กิจกรรมในแต่ละวันเรามีดูคนอื่นมากมาย กดเข้าไปค่ะ กดเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ทุกคนกดไปตรงเลือกนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เราสามารถเลือกทีเดียวได้หมดเลยค่ะ มาดูล่างสุดเลยนะคะ ทุกคนทั้งหมดนะคะ ประวัติการดูตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดเลย เราสามารถเลือกเข้าไปทั้งหมดได้เลยนะคะ ทุกคน เราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กดลบออกค่ะ เพราะว่าเราดูทุกวันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าผลของทั้งหมดเนี่ยจะเป็น 180 วันที่ผ่านมา ไม่มีแล้วนะคะทุกคน เราก็สบายใจได้แล้วค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ และโค้ชแตงจะแถมให้นะคะ การค้นหาประวัติ นี่คือสิ่งที่เราค้นหาแล้ว มันยังอยู่ในเครื่องนะคะ เราก็กดเลือกตรงนี้ค่ะ ทีเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะขึ้นสีแดงแล้ว เราก็กดทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนกันค่ะ ขึ้นแบบเดียวกันกับวิธีการลบประวัติเลยค่ะ เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีประวัติการค้นหาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นอกจากลบประวัติคนดูแล้ว วิธีการค้นหาประวัติของคน เราก็มีเก็บอยู่ในเครื่อง เพราะฉะนั้นลบให้หมดเลยค่ะ เพราะการค้นหานะคะ เราค้นหาทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมค่ะ นี่คืออีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เครื่องของเราอืดมากๆนั่นเองค่ะ
Yes!
ไปทำกันเลยนะคะ คลิปนี้ดีอย่าลืมกดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์ แล้วก็แชร์ บันทึกได้ด้วยยิ่งดีเลยนะคะสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังได้ค่ะ และหนึ่งสำคัญ repost นะคะ คลิปนี้จะลอยขึ้นมาอยู่หน้าช่องของผู้จัด เขาจะได้เห็นคอมเมนต์ของเรา และตอบเรากลับมาอย่างเร็วพลันนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามโค้ชแตงแบ่งปันปั้นช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ต่อไปกันนะคะ
Great!